ก็สวัสดีทุกๆท่านอภิมหาเศรษฐีครอบครัว ที ทู อาร์ นะคะ ชื่อสุดารัตน์กาดาอู ชื่อเล่นแอนอุบลนะคะ วันนี้ขอทำเวิร์กช็อป ยี่สิบสาม คำถามตอบ ใช้พูดคุยให้ดูภาพประกอบแล้ว follow up ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของคุณค่ะ คุณจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่คะ สามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คุณจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่เลิกค่ะ โปร วี ไอ พี นี้บริษัทจะคืนเงินให้คุณนะคะ แอนส่งภาพโบชัวร์ให้คุณดูทางไลน์นะคะ ดูโบชัวร์ที่หนึ่งนะคะ บริษัท ที ทู อาร์ เปิดมา สิบ ปี ขายแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จค่ะ ซิมโทรศัพท์ กสทช ไม่ได้ให้ใครมาขายได้ง่ายๆนะคะ ดูโบชัวร์ที่สองค่ะ บริษัท ที ทู อาร์ มีลิขสิทธิ์ให้เลือก สี่ ไซส์ค่ะ ไซส์ เอส ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท บวกค่าซิม ห้าสิบ บาท บวกค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบแปด บาทค่ะ เอา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท หาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ ได้มาหนึ่งรหัส สร้างรายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ เอ็ม ค่าลิขสิทธิ์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม ห้าสิบ บาท บวกค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่คะ สามพันเจ็ดร้อยแปด บาทค่ะ เอา สามพันเจ็ดร้อยแปด บาท หาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ สามร้อยเก้า บาทค่ะ ได้มาสามรหัส สร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ แอล ค่าลิขสิทธิ์ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม ห้าสิบ บาท บวกค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ เอา เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท หาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ หกร้อยหกสิบ บาทค่ะ ได้มาเจ็ดรหัส สร้างรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท บวกค่าซิม ห้าสิบ บาท บวกค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ เอา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบแปด หาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ ได้มา สิบห้า รหัส สร้างรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ดูโบชัวร์ใบที่สามนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจต้องการทำสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าคะ เร็วค่ะ ต้องการทำง่ายหรือทำยากคะ ง่ายค่ะ ตลาดธรรมชาติ คุณพอจะรู้จักคนสักสิบคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ มีค่ะ คุณคิดว่าสิบคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ มีค่ะ สิบคูณสิบได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยค่ะ คุณคิดว่าหนึ่งร้อยคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ มีค่ะ หนึ่งร้อยคูณสิบได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันค่ะ คนคุณคิดว่า หนึ่งพัน คนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ มีค่ะ หนึ่งพันคูณสิบได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นค่ะ คุณรู้ไหมโปร วี ไอ พี นี้บริษัทคืนเงินให้คุณด้วยนะคะ ดูโบรชัวร์ที่สี่ค่ะ บริษัท ที ทู อาร์ จ่ายรายได้ เอ็ม แอล เอ็ม แผน Binary คน หนึ่งหมื่น คนแบ่งซ้ายเป็น ห้าพัน แบ่งขวาเป็น ห้าพัน ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี สิบห้า รหัส แบ่งซ้าย เจ็ด รหัส ขวา เจ็ด รหัส คุณเอา ห้าพัน คนตั้งหารด้วย เจ็ด รหัส ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยสิบสี่ คนค่ะ คุณคิดว่า เจ็ดร้อยสิบสี่ คนนี้จะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่เลิกค่ะ คุณคิดว่า เจ็ดร้อยสิบสี่ คนนี้ต้องการมีรายได้เหมือนเราไหมคะ ต้องการค่ะ ดูโบรชัวร์ที่ห้านะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน วันนี้มีมา สาม เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกร้อย คูณสาม ได้เท่าไหร่คะ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ บริษัทจ่ายให้ฝั่งอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน อาร์ วี ต่อรหัส คุณลูกค้าเอา สองหมื่นห้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่คะ ห้าพัน ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี สิบ สิบห้า รหัส คูณด้วย ห้าพัน ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน คูณ สามสิบ วันได้เท่าไหร่คะ สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ นี่แหละรายได้ที่มาจากตลาดธรรมชาติที่ทุกคนไม่เลิกใช้โทรศัพท์ เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการด้วยระบบ ไอ ที เอส ไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้ว คุณต้องการทำยากหรือทำง่ายคะ ง่ายค่ะ แอนส่งเลขบัญชีรองประธานพัฒนลีไพศาลสรวัตรไปให้ โอนแล้วส่งใบสลิปมาให้ลงทะเบียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ